สานรอยรัก ตอนที่ 9 กว่าจะจัดของกว่าจะเตรียมของเสร็จก็ใช้เวลานานพอตัวคณสนันร้องอ้าวอยู่ในใจ เมื่อออกมาที่ห้องนั่งเล่นอีกทีโชคชัยก็ดันกลับไปแล้ว ส่วนภคภัทรนั้นนอนถอดเสื้อเหยียดยาวอยู่บนโซฟา แถมยังเปิดแอร์เย็นฉ่ำแต่ไม่คิดหาผ้าห่มมาปิดกายเลยสักนิด ย่องเบาไปเก็บจานข้าวกับแก้วน้ำอย่างเงียบๆไม่อยากรบกวนการนอนของชายหนุ่ม ดวงตาดำขลับเหลือบมองผู้ชายที่นอนอย่างหมดสภาพ แต่แล้วก็ต้องขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงพึมพำผ่านริมฝีปากหนา เห็นดังนั้นจึงวางจานกับแก้ว กลับไปที่เดิม แล้วก็ใช้หลังมืออังหน้าผากรวมไปถึงตามซอกคอ หญิงสาวผ่อนลมหายใจออกมานึกโล่งอก ที่อย่างน้อยตัวก็ไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดเอาไว้ แต่ทว่าจังหวะที่ชักมือกลับก็ต้องตกใจ เมื่อคนที่คิดว่าหลับไปแล้วคว้าข้อมือเธอเอาไว้แน่น พลางส่งสายตาจับผิดกันทันที คิดจะทำอะไร จากที่เคลิ้มกำลังจะหลับแต่จู่ๆกลับมีสัมผัสบางอย่างที่ต้นคอ ครีมก็กลัวว่าคุณจะไข้ขึ้นก็เลยวัดอุณหภูมิเฉยๆแค่อังหน้าผากก็พอละมั้ง ทำไมต้องล้วงซอกคอแบบนั้น พูดไปก็สังเกตอากัปกิริยาไปด้วย พอโดนจับได้ก็ตกใจจนตาโต คนอุตส่าห์มีน้ำใจยังจะมาปลักปลำกันอีกคณสนันบ่นงึมงำพลางส่ายศีรษะไปมา กำลังจะเดินหนีแต่ว่าคนตัวโตกลับพูดแทรกขึ้นมาอีก ทวงความดีความชอบว่างั้น หญิงสาวได้แต่หลับตาลงแน่นสูดลมหายใจเข้าปอดลึกแล้วก็จ้องเข้าไปในดวงตาคมเข้ม นอกจาก อยากให้คุณเลิกอคติกับครีม ที่เหลือครีมก็ไม่เคยต้องการอะไรจากคุณ แน่ใจ ภคภัทรยกยิ้มมุมปากก่อนจะลุกขึ้นยืน แกล้งโน้มหน้าเข้าไปหาผู้หญิงที่ลั่นวาจาอวดดีเมื่อครู่ ก็ที่ยืนตัดพ้อตอนนี้ ไม่ใช่ว่ากำลังเรียกร้องความสนใจจากฉันอยู่หรือไง บอกตามตรงว่าเธอโกรธที่ภคภัทรยังไม่เลิกหยิบเอาความเจ็บช้ำในอดีตของเธอมาตอกย้ำ ทำเหมือนว่ามันเป็นเรื่องตลกสำหรับเขา หน้าเธอน่ะมันฟ้อง เจ้าของร่างสูงยังคงราดน้ำเกลือลงแผลเก่าของหญิงสาว หรือจริงๆ4 ปีที่ผ่านมายังตัดใจจากฉันไม่ได้คณสนันยืนนิ่งก่อนที่ริมฝีปากบางจะผุดยิ้ม ครีมคงไม่ทำร้ายตัวเองอีกครั้งหรอกค่ะ ไม่ทำร้ายด้วยการตกหลุมรักผู้ชายคนเดิมซ้ำสองหรอกนะคะ เฮ้ งั้นก็ดี คนฟังถึงกับแค่นยิ้ม ทำให้ได้อย่างที่พูดก็แล้วกัน หญิงสาวได้แต่กรอกตาเป็นวงกลมยืนมองเจ้าของร่างสูงที่ล้มตัวลงนอนที่เดิมด้วยความเหนื่อยใจ เห็นแบบนี้แล้ว ก็ได้แต่ถามตัวเองซ้ำๆว่า เพราะอะไรเมื่อก่อนเธอถึงได้ยกให้เขาเป็นรักแรกของตัวเอง นึกย้อนไปแล้วอยากจะขอบคุณตัวเองที่สามารถตัดใจจากผู้ชายตรงหน้าได้ เขามันก็แค่ผู้ชายหยิ่งผยองมองแต่ความต้องการของตัวเองเป็นหลัก ไม่สมควรได้รับความรักจากเธอแม้แต่นิดเดียว บางครั้งเธอก็รู้สึกว่า เขาพยายามยัดเยียดให้เธอกลับไปชอบ เพื่อที่จะได้เหยียบย่ำความรู้สึกกันเหมือนเดิมคณสนันแวะไปนั่งวาดรูปเล่นได้เกือบ2 ชั่วโมง แล้วก็กลับมาเตรียมของรอทำกับแกล้มสำหรับมื้อค่ำ กลับเข้ามาก็ไม่เจอภัคภัทรอย่างที่คิด นับว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเธอ เพราะเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ทำให้ไม่อยากเจอหน้าเขาสักเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เธอโทรหามารดาเพื่อถามวิธีทำเมนูต่างๆ ซึ่งถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง ไม่รู้อะไรโทรถามแม่ย่อมดีที่สุด แต่ว่าตอนนี้เธอต้องมายืนปวดหัวกับหอยแครง หลังจากที่ลวกเสร็จแล้ว เห็นจำนวนหอยแล้วก็ได้แต่ท้อใจ ก้มมองเล็บตัวเองทันที กว่าจะแกะได้เล็บพังหมด หากพ่นไฟได้คณะสนันก็คงจะพ่นไปนานแล้ว สรรหาแต่ละเมนูเล่นเอาอยากจะพังครัวให้รู้แล้วรู้รอด ตอนนั้นเธอไม่น่าหลวมตัวเซ็นสัญญารับเป็นแม่บ้านให้เขาเลย พี่ครีม คนถูกทักสะดุ้งโหยงเกือบร้องลั่นบ้านกับการโผล่พรวดเข้ามาของกุลยา โหซื้ออะไรมาเยอะแยะคะเนี่ยเต็มโต๊ะไปหมดเลย น้องกั้ง พี่ตกใจจนเกือบจะกรี๊ดแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยคณสนันยกมือทาบอกแล้วผ่อนหายใจออกหนึ่งเฮือก สมองยังเก็บเอาคำถามเมื่อครู่มาประมวลผลแล้วให้คำตอบ ก็ของพี่ชายน้องกั้งทั้งหมดเลยค่ะ คืนนี้เพื่อนๆคุณพัชจะมาพี่เลยต้องรับบทเป็นแม่ครัวจำเป็น แล้วพี่ครีมต้องทำคนเดียวเลยเหรอ กุลยามองข้าวของที่วางอยู่บนโต๊ะ ดูจากของที่พี่ซื้อมาแล้วได้ยุ่งจนหัวฟูหน้าเตาแน่นอน ก็ต้องแบบนั้นแหละค่ะ แม่ครัวสาวยนหน้า แต่ยังดีที่อย่างน้อยภคภัทรให้ค่าแรงคูณสอง เพราะเห็นว่าวันนี้ต้องทำกับข้าวหลายอย่าง บางทีเธอก็สงสัยทำไมเขาไม่หาจ้างแม่ครัวที่ทำกับข้าวเก่งๆให้มันสิ้นเรื่องสิ้นราวไปนะ ถ้างั้นกางอยู่ช่วยพี่ครีมดีกว่าค่ะคณสนันยิ้มเมื่อคนอายุน้อยกว่าขออาสาเป็นลูกมือ หันไปยิ้มแล้วส่งเสียงหวานๆเอาไว้เดี๋ยวพี่เลี้ยงหมูกระทะ แม้พรุ่งนี้จะต้องเข้างานช่วงเช้าแต่ว่าคณสนันกับกุลยา ตกลงกันเป็นมั่นเป็นเหมาะแล้วว่าคืนนี้เราจะตั้งเตากินหมูกระทะกัน ตอนแรกจะโทรสั่งให้เขามาส่งที่ไร่ แต่โชคชัยบอกว่าราตรีมีเตาอยู่เดี๋ยวไปขอยืมให้คณสนันเลยให้สาวน้อยเป็นฝ่ายจัดการเตรียมเครื่องเคียงสำหรับปาร์ตี้ของเราในคืนนี้ ตอนแรกกะจะตั้งเตาตรงระเบียงหน้าบ้านพักของเธอ แต่ว่าพื้นที่มันแคบเกินไป เลยเปลี่ยนมาตั้งสวนหลังบ้านของภคภัทรแทน แต่ทว่าปัญหามันอยู่ตรงที่เธอ ยังไม่ได้ขออนุญาตเขานี่สิ ตั้งแต่ที่ปะทะคารมกันในตอนนั้น ชายหนุ่มก็ยังไม่ได้กลับเข้ามาในบ้านเลยด้วยซ้ำไลน์ไปถามเพื่อที่จะได้ทำกับข้าวได้ถูกเวลา เหมือนจะกดอ่านแต่ก็ไม่ยอมตอบ แต่ไหนแต่ไรภคภัทรเป็นพวกเอาแต่ใจ ปากหนักปากร้าย ฟอร์มจัดถึงที่สุด คิดว่าผ่านมาหลายปีแล้วอาการเหล่านั้นจะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น แต่ดูมันก็ยังเหมือนเดิม เพิ่มเติมก็คือ อีโก้ที่อาจจะสูงกว่าเก่า มันคือความเสียหน้าจนเกิดอาการฮึดฮัดอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ยังไงล่ะ โห ดูแซบอยู่นะพี่ครีม กุลยาที่โผล่มาเกาะไหล่พี่สาวถึงกับตาวาววับ เราแอบจิกกุ้งแช่น้ำปลามาหน่อยได้ปะ ยำหมูยอด้วย เอาแค่นิดเดียวก็พอค่ะ พี่แอบแบ่งไว้แล้ว กังชิมดูว่าต้องเพิ่มรสไหนอีกไหมคณสนันบุ้ยปากไปทางขวามือของตัวเองที่จัดแบ่งใส่ถ้วยเล็กๆสำหรับสองคน แซบแล้วพี่ครีม คนพูดส่ายสะโพกโยกย้ายมีความสุขกับของกินที่แสนจะถูกปาก อุ๊ย เหมือนพี่พัดจะมาแล้วเดี๋ยวก้างยกของไปไว้ที่วงของเราก่อนดีกว่า เสียงสนทนาดังขึ้นภายในบ้านไม่เหมือนการรวมตัวของเหล่าผองเพื่อนเท่าไหร่ ได้ยินอยู่ไม่กี่เสียงราวกับมีเพียงสองคน พอโผล่หน้าออกไปดูถึงรู้ว่าหนึ่งในเพื่อนของภคภัทรก็คือแทนไทย ชายหนุ่มเองก็ดูแปลกใจเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะยกมือทักทายเมื่อเจอหน้า ส่วนเจ้าของบ้านอย่างภคภัทรแอบเห็นเขาคว่ำปาก บิดริมฝีปากคล้ายเหม็นขี้หน้าเธออย่างไรอย่างนั้น ครีมพักอยู่กับไอ้พัดมันเหรอ แทนไทยเอ่ยปากถามคลายความสงสัยทันที เปล่าค่ะ พักอีกที่ คณะสนันได้แต่พยักหน้ารับ เข้าใจที่ภคภัทรรีบปฏิเสธ คงเพราะไม่อยากให้เพื่อนเข้าใจผิดนะสิ เธอกับเขาไม่ใช่พี่น้องกันแท้ๆ จะให้มาพักบ้านหลังเดียวกันมันก็อาจจะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ ครีมจะมาถามว่าให้เริ่มทำกับข้าวเลยไหมคะ จริงๆตอนนี้ทำไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่กลัวว่ามันจะเซ็งเสียก่อน ดวงตากลมโต มองเลยไปยังเครื่องดื่มที่พวกเขาหอบหิ้วกันมา คิดว่าคืนนี้คงนั่งดื่มกันยาวๆแต่เธอคงไม่มีเวลามานั่งทยอยทำอาหารให้ทั้งคืนหรอกนะ เอาไว้จะแยกน้ำยำให้ก็แล้วกันรสชาติจะได้ไม่เสียเท่าไหร่ ทำเลยทีเดียวจะได้ไม่เสียเวลา ภคภัทรให้คำตอบในที่สุดแล้วค่อยดันหลังให้เพื่อนเดินไปยังโต๊ะหินอ่อนที่ตั้งอยู่นอกระเบียงบ้าน ทำไมน้องถึงมาทำงานที่นี่วะ มึงชวนเหรอพัด แทนไทยยังไม่หายคาใจ ยอมรับว่าครั้งแรกที่กลับมาเจอกันที่นี่เขาเองก็แปลกใจพอสมควร ยังจำความเกรี้ยวกราดของเพื่อนตัวเองได้เป็นอย่างดีในคืนนั้น เลยไม่คิดว่าปัจจุบันสองคนนี้จะต้องมาทำงานด้วยกัน ให้มาฝึกงานที่นี่ เจ้าของไร่แสงอรุณตอบทั้งที่ยังขมวดคิ้ว ในตาคมเลือไปยังบริเวณก่อนหน้านี้ที่หญิงสาวยืนปักหลักอยู่ตอนนี้ไร้เจ้าของร่างบางคงเพราะเจ้าตัวหลบหายไปในครัวเพื่อที่จะทำอาหารแหละมั้ง แต่ไอ้เพื่อนเวรนี่ไม่รู้เป็นอะไรนักหนาถึงได้เอาแต่จับจ้องไม่เลิก สรุปไอ้อามันจะมาด้วยไหม อย่างน้อยพอดึงเรื่องเพื่อนอีกคนขึ้นมาถาม มันก็พอจะเรียกความสนใจจากแทนไทยกลับมาได้บ้าง กูขี้เกียจรอ เออนะมันกำลังตามมา วิศวกรหนุ่มตอบพลางพยักหน้า ฟ้ายังไม่มืดมึงจะแดกแต่หัววันเลยเหรอวะ เจ้าของไร่ไหวไหลก่อนจะลุกขึ้นยืน เดี๋ยวกูไปเอาแก้วก่อน กูช่วย แทนไทยอาสา มึงเป็นแขกนั่งอยู่เฉยๆเถอะ ภัคภัทรขัดขึ้นก่อนที่เพื่อนทำท่าจะลุกท่าทางกระตือรือร้นของมันทำเอาเขานึกหมั่นไส้ ลามไปยังตัวต้นเหตุที่สวมบทเป็นแม่ครัว เจ้าของร่างสูงเดินลากเท้าไปยังห้องครัว คิ้วหนาเลิกขึ้นเล็กน้อยเมื่อเห็นว่าคณสนันไม่ได้อยู่คนเดียว แต่มีผู้ช่วยเป็นกุลยาที่หันหน้ามาเจอเขาพอดี พี่พัด ลูกพี่ลูกน้องถลาเข้ามากอดแขนออดอ้อนเหมือนตอนเด็ก มายุ่งอะไรในนี้นะเราน่ะ ปากว่าแต่มือก็ลูบศีรษะถุยได้รูป ทั้งที่ความจริงสองคนนี้ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี แต่ดูเหมือนกุลยาจะตัวติดกับคณสนันมากกว่าที่คิด กังก็มาเป็นลูกมือให้กับพี่ครีมไง ชายหนุ่มพยักหน้ายิ้มยิ้มก่อนจะปลายตามองแม่ครัวที่ยืนปรุงอาหารอยู่หน้าเตา ไม่คิดหันมาสนใจผู้ว่าจ้าง เพราะงั้นเขาจึงต้องเดินไปหยุดอยู่ข้างตัว แก้ว3 ใบ ทั้งใส่น้ำแข็งด้วย คณสนันหลับตาลงแน่นนึกอยากจะใช้ทัพพีในมือหันไปตีหน้าผากคนชอบสั่ง ทั้งแก้วทั้งถังใส่น้ำแข็งที่เขาว่ามันก็อยู่บนตู้เหนือศีรษะคนสั่งไม่ใช่หรือไงกัน นี่เขาจงใจกวนประสาทกันหรือว่าไม่รู้จริงๆกันแน่ว่า ของเหล่านั้นเก็บไว้ที่ไหน หญิงสาวแซงถอนหายใจเฮือกใหญ่ให้อีกฝ่ายได้ยินชัดๆว่าเธอกำลังรู้สึกอย่างไร แต่ดูเหมือนเจ้าตัวจะไม่รู้สึกรู้สาเท่าไหร่ วัดได้จากมุมปากอยากที่กระดกยิ้มชวนโมโห ภัคภัทรยอมถอยหลังให้คนอวดดีเปิดตู้ด้านบนเหนือศีรษะ ในตาคมหลุบมองปลายเท้าเรียวที่เขย่งสุดความสามารถแล้วก็ได้แต่ส่ายหน้า ถ้าแก้วแตกฉันจะหักเงินเดือนเธอ สุดท้ายกลายเป็นเขาที่ต้องก้าวเท้าออกไป แล้วหยิบแก้วด้วยตัวเองแล้วก็วางเรียงบนท็อปครัว ส่วนคณสนันหันหลังกลับมามองเขาด้วยแววตาวาววับ คุณก็เห็นว่าครีมหยิบไม่ถึง ก็เห็น คนพูดยืนกอดอกจ้องหน้ากลับ ที่หลังเธอไม่ได้ก็บอก มีปากเงียบไว้ทำไมล่ะ กุลยามองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าแล้วก็ได้แต่ระบายยิ้ม ก็เพราะว่าคณสนันเป็นคนที่โดนแกล้งแล้ว มักจะมีปฏิกิริยาตอบโต้แบบนี้ เป็นใครก็คงอยากจะแกล้ง กัง คนอายุน้อยสุดเงยหน้ามองพี่ชาย ถือถังออกไปให้พี่ที ไฟสีเหลืองนวลเปิดขึ้นโดยอัตโนมัติเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลง อรรถพลเป็นเพื่อนร่วมรุ่นอีกคนที่คุมไซต์งานอยู่แถวเขาใหญ่พอดีก็เลยแวะมารวมกลุ่มนั่งดื่มที่ไร่แสงอรุณตามคำชักชวนของแทนไทย หลังจากที่เรียนจบต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปทำหน้าที่ของตัวเอง ไม่ได้มีเวลาว่างมานั่งดื่มสังสรรค์กันทุกอาทิตย์เหมือนเมื่อก่อน ครีมล่ะ แทนไทยหันมองรอบบริเวณ โต๊ะตั้งกว้างใจคอจะนั่งกินแค่3 คนหรือไงกัน เห็นมึงบอกว่าน้องเป็นคนทำอาหารพวกนี้ ไม่ชวนน้องมานั่งกินด้วยวะ ภคภัทรยกแก้วตรงหน้าขึ้นจิบ ยืดเวลาเพราะขี้เกียจให้คำตอบเพื่อน ดูเหมือนว่ามันจะสนใจคณสนันเกินความจำเป็นไปสักหน่อย ไปรู้จักกันตั้งแต่ตอนไหนเถอะ ครีมไหนวะ อรรถพลเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ ใช่เด็กที่เคยฟาดแก้มไอ้พัดตอนนั้นหรือเปล่า เป็นเสียมหรือไงไอ้ห่าขุดเก่งจัง เจ้าของบ้านกดความหัวร้อนที่ลามไปทั่วด้วยใบหน้าเรียบนิ่ง ทุกวันนี้ในกลุ่มเพื่อนยังหยิบยกเอาเรื่องคืนนั้นมาล้อไม่หยุดไม่หย่อน เกิดมาเขาก็เพิ่งเคยโดนตบหน้าเป็นครั้งแรก แถมยังเป็นครั้งเดียวในชีวิต ชวนน้องเขามานั่งด้วยดิ อรรถพลเผยรอยยิ้มกลุ้มกลิ่ม จำได้ว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกสาวแม่เลี้ยงของภัคพัฒน์ ซึ่งมันไม่ได้ให้ความสำคัญหรือว่านับเป็นญาติมิตรเท่าไหร่นัก กูจำได้ติดตาเลยนะตอนนั้นยังน่ารัก หุ่นนี่ยังเด็ด อยากรู้ว่าโตขึ้นจะสวยขนาดไหน แทนไทยถึงกับสะบัดเท้าถีบขาเพื่อน ให้เกียรติน้องเขาหน่อยพูดที่อะไรของมึงวะ บ้านกูไม่ใช่ผับไม่ใช่บาร์ ภคภัทรเอ่ยเสียงเข้ม ยอมรับว่าคำพูดเมื่อครู่ของเพื่อนชวนขัดหูอยู่พอสมควร นี่ถ้าภวัตนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยมันคงได้ยกขาเตะก้านคอคนพูดแล้วมั้ง อะไรวะกูก็แค่อยากเห็นหน้าน้องเขาเฉยๆหรือเปล่า อรรถพลหันไปหัวเราะแก้ตัวกับแทนไทยที่ออกตัวก่อนใครเพื่อน ไอ้พัดมันยังไม่เห็นว่าอะไรกูเลย แทนไทยได้แต่ส่ายหน้าระอาใจ ไม่รู้ว่าคิดผิดคิดถูกที่เอ่ยปากชวนมันมาด้วย อันที่จริงระหว่างภัคพัฒน์กับอรรถพล ไม่ได้ถึงขั้นสนิทกันจนเล่นหัวกันได้ เพราะงั้นทางที่ดีควรดึงเรื่องอื่นขึ้นมาพูดแทน แล้วเข็มว่าไง สรุปไม่ตามมาเหรอวะ เห็นยุ่งๆกับงานอยู่ ภคภัทรไม่เคยขาดการติดต่อกับเขมิกา ถ้าว่างก็คงตามมาทีหลังแหละมั้ง อรรถพลนึกสนุกขึ้นมาไม่น้อยเมื่อพูดถึงเขมิกา จะว่าไป ช่วงที่เรียนมหาลัย ความสัมพันธ์ระหว่างภคภัทรกับเขมิกา ค่อนข้างเป็นที่เลื่องลือ ตัวเขาเองก็เคยจีบหญิงสาว แต่กลับโดนปฏิเสธ ทั้งที่เจ้าตัวยืนยันว่ายังโสด แต่ว่าดันตัวติดหนึบกับภคภัทร จนชวนให้คนอื่นเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆ จะว่าไป มึงกับเขมไม่คบกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยวะ ต่างคนต่างไม่มีใครไม่ใช่หรือไง <laughs> มึงไม่รู้หรือไง ไอ้พัดกับเขมคงสถานะ friend zone แทนไทยกระตุกยิ้มเมื่อมีโอกาสจี้ใจเพื่อนสนิท มันปลายตามองก่อนจะลอบยิ้มมุมปากและส่ายหน้า อันที่จริงสำหรับบางคน เป็นเพื่อนกันก็น่าจะดีกว่า พัฒนาเป็นในรูปแบบอื่น ต้มเล้งค่ะ คณสนันยอมเสียมารยาทแทรกกลางบทสนทนา ครั้นจะหยุดรอจนกว่าพวกเขาคุยเสร็จก็คงจะไม่ได้กิน เพราะชามที่ถือนั้นร้อนเกินกว่าจะถือไว้อย่างนั้น ครีมทำอาหารไม่เก่งเท่าไหร่ พี่ๆก็ฝืนกินหน่อยนะคะ ภคภัทรเงยหน้ามองแม่ครัวที่อยู่ในชุดเสื้อยืดตัวโคร่งกับกางเกงขาสั้น ผมยาวๆของเจ้าตัวถูกรวบขึ้นพร้อมกับกิ๊บหนีบตัวใหญ่แบบไม่ได้ตั้งใจ มองดูแล้วค่อนข้างที่จะมอซอ ให้คำนิยามได้ว่าเด็กก้นครัว ที่แท้ฝีมือน้องครีมนี่เอง อรรถพลตาวาวเมื่อเห็นแม่ครัว ดวงตามีเลสไนปลาดมองเรือนร่างของหญิงสาวภายในเสี้ยววินาทีก่อนจะเอ่ยต่อ ถึงว่ายำหอยแครงฉ่ำปากพี่มากเลยครับ คณสนันตกใจจนตาโตกับถ้อยคำสองแง่สองง่าม ความไม่พอใจประจักษ์อยู่บนใบหน้า ฝ่ามือบางกำเข้าหากันแน่น แม้ฟังดูแล้วจะเหมือนเป็นการหยอกเล่น แต่เธอมองว่ามันโคตรเป็นการเสียมารยาท งั้น กินให้อร่อยนะคะ หญิงสาวเหยียดยิ้มทั้งที่ตัวเริ่มสั่นจากความโกรธ แต่ก็ ระวังอย่าเผลอเคี้ยวเปลือกเข้าไปด้วย จากที่กำลังช่ำๆปากอาจจะแตกเอาได้นะคะ เดี๋ยวมันจะเสียรสชาตินะคะ อีกอย่างเธอก็จำไม่ได้ด้วยว่าเคยเจอผู้ชายคนนี้ที่ไหน ไปได้แล้วไป ภคภัทรเอ่ยปากไล่ คนตัวเล็กมองสบตาบ่งบอกถึงความไม่พอใจ ชายหนุ่มจ้องลึกเข้าไปในดวงตาดำขลับแล้วก็พยักหน้าให้ ยังดีที่เจ้าตัวยอมเดินเข้าไปไม่คว้าชามต้มเล้งมาสาดใส่เพื่อนเขาซะก่อน ปากเกือบได้แตกจริงๆแล้วนะมึง แทนไทยหัวเราะเยาะ ส่วนอรรถพลนั้นความอับอายไหลอาบใบหน้าจนคิ้วขมวดเป็นปม ตอนนี้กุลยากับราตรีกำลังช่วยกันก่อเตาหมูกระทะ รอเธอตามไปสมทบอีกที แต่ว่าภายในใจของคณะสนันนั้นเดือดปุดๆจนต้องเดินมาสงบอารมณ์ในครัว ดีเท่าไหร่แล้วที่เมื่อครู่เธอไม่คว้าเปลือกหอยยัดปากเพื่อนของภคภัทรให้รู้แล้วรู้รอด เสียงกุกกักจากทางด้านหลัง ทำให้หญิงสาวรีบหันกลับไปมอง กลับพบว่าคนที่เดินเข้ามานั่นคือแทนไทย พี่แทนมีอะไรหรือเปล่าคะ ปั้นหน้าส่งยิ้มให้กับชายหนุ่ม พี่มาเข้าห้องน้ำนะครับ เจ้าของร่างสูงว่ายิ้มยิ้มซึ่งอีกฝ่ายน่าจะเตรียมทวงว่าห้องน้ำไม่ได้อยู่ทางนี้ เขาก็เลยต้องรีบพูดจุดประสงค์จริงๆของตัวเอง ครีมยังไม่ลืมเรื่องที่จะเลี้ยงข้าวพี่ใช่ไหม คนตัวเล็กนิ่งไปชั่วขณะ ยอมรับว่าที่จริงก็ลืมไปแล้ว เพราะนับจากวันที่แทนไทยมาทัวร์ที่ไร่องุ่น จนถึงวันนี้ก็ผ่านมาเป็นเดือนๆครีมจะว่างแค่ช่วงกลางวันกลับตอนเลิกงานค่ะพี่แทนจะอยู่ที่นี่กี่วันล่ะคะ เธอจะได้นัดวันเลยทีเดียว อ๋อพี่อยู่ยาวเลยครับพี่มาคุมไซต์งานโซนใหม่นี่เอง สีหน้าของคนฟังดูตกใจจนน่ารักพาให้เขาเผลอยิ้มตามไปด้วย เอาเป็นพรุ่งนี้ช่วงกลางวันดีไหมครีมว่างหรือเปล่า ได้ค่ะได้ค่ะแต่ครีมมีเวลาแค่ชั่วโมงเดียวนะ คณะสนันทำหน้าครุ่นคิดชั่วขณะถึงให้คำตอบ ตอนแรกเธอคิดว่าแทนไทยอาจจะเข้าข่ายคนอัธยาศัยดี แต่ตอนนี้รับรู้ได้ถึงความปรารถนาบางอย่างที่ชายหนุ่มส่งมา มันก็เลยทำให้เธอรู้สึกกระอักกระอ่วน เวลาที่เผลอสบตากัน เพราะแบบนั้นคณะสนันเลยพยายามที่จะหลบเลี่ยงการมองหน้าโดยตรง มาทำอะไรกันตรงนี้ น้ำเสียงเข้มชนิดที่ว่าห้วนจัดดังขึ้น และมันก็ทำให้แทนไทยขยับออกจากคนตัวเล็กอย่างแนบเนียน แล้วก็หันไปหาเพื่อนที่สีหน้าบูดบึ้ง เหมือนกับว่าไปกินรังแตนมาจากไหนสักที่ กูก็มาเข้าห้องน้ำแต่ว่าเห็นครีมกำลังเก็บของก็เลยเข้ามาทักเฉยๆห้องน้ำอยู่ด้านนู้น ภคภัทรพยักพเยิดหน้าไปอีกด้านแล้วกระตุกมุมปาก ไปดิ แทนไทยถึงกับส่ายหน้ายิ้มๆแต่ก็ยอมถอยออกมา อย่างน้อยยังโชคดีที่นัดกินข้าวกับน้องก่อนที่ไอ้ตัวดีจะเข้ามาขวางทาง เจ้าของบ้าน เดินมาอยู่ข้างแม่ครัวสาว โดยทิ้งสะโพกพิงกับเคาน์เตอร์ครัว ในตาคมจับจ้องไปยังเครื่องครัวที่กำลังถูกจับล้างอย่างพิถีพิถัน บอกให้กลับไปได้แล้วไง ดูเหมือนวันนี้จะขยันทำงานนอกเวลาเป็นพิเศษเหลือเกิน ล้างพวกนี้เสร็จเดี๋ยวครีมก็ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องล้างทั้งจาน ในส่วนของเพื่อนๆเขาในจะส่วนหมูกระทะอีก ถ้าไม่ทยอยล้างไว้ก่อนตอนกินอิ่มมันจะทำให้เธอขี้เกียจ ก็ค่อยล้างพรุ่งนี้สิ ไม่ได้ค่ะมันเหม็น คณสนันย่นหน้าใส่คนตัวโตเหมือนลืมไปว่าก่อนหน้านี้เพิ่งทะเลาะกันไป คุณพัดจะเอาอะไรอีกหรือเปล่าคะ คนตัวโตนิ่งไปพักหนึ่งแล้วค่อยตอบ น้ำแข็ง ครีมขอใช้พื้นที่ด้านหลัง นั่งกินหมูกระทะกับน้องก้างได้ไหมคะ พูดไปก็ล้างไปไม่ได้หันไปมองคนข้างตัว ไหนบอกว่ามาเอาน้ำแข็งไงแต่ว่าตู้เย็นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้เสียหน่อย หาเรื่องมากวนกันมากกว่า ตั้งเตาไปแล้วไม่ใช่หรือไง ชายหนุ่มแค่นหัวเราะ ทำเป็นมาขอ น้ำเสียงแบบนี้แสดงว่าภคภัทรไม่ได้หงุดหงิดอะไร ดังนั้นคณสนันจึงรีบพูดดักทางเอาไว้ เขาจะได้ไม่หาเรื่องกันย้อนหลังอีก แล้วครีมก็ชวนพี่รันมากินด้วย คุณพัดไม่หักเงินครีมนะ ฉันดูเป็นพวกขี้งกหรือไง ก็ครั้งก่อนคุณยังจะหักเงินครีมอยู่เลย จะหักอีกเพราะว่าเอาแต่เถียงคำไม่ตกฟาก ภคภัทรโครงศีรษะ เพิ่งรู้ว่าในสายตาเด็กนี่เขาดูเป็นพวกใจดำ ส่วนเรื่องไอ้อามเดี๋ยวปลามันเอง อยากให้มันมาขอโทษหรือเปล่า ไม่ต้องหรอกค่ะแค่บอกให้เขาคิดก่อนพูดก็พอ เธอตอบหลังจากที่คิดทบทวนแล้ว หันมาอีกทีก็พบว่าภคภัทรไม่ได้ยืนอยู่ที่เดิม ที่สำคัญเธอไม่เห็นว่าเขาจะไปเปิดตู้เย็นเพื่อหยิบน้ำแข็งด้วยซ้ำไป คณสนันปิดก๊อกน้ำหลังจากที่คว่ำกระทะกับอุปกรณ์ที่ใช้ทำอาหารเสร็จสรรพ คนที่ชื่ออาร์มก็คงจะเป็นพวกผู้ชายปากพล่อย หากภคภัทรมาถามตั้งแต่ตอนแรกๆเธอคงต้องการให้ผู้ชายคนนั้นขอโทษต่อหน้า แต่ทว่าตอนนี้อารมณ์ที่เดือดดาลในตอนแรก มันก็เริ่มเลือนหายไปแล้ว จบไปแล้วนะคะสำหรับสานรอยรักตอนที่ 9 เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า คุณพัดของเราก็เริ่มพูดจาดีกับน้องครีมของเราขึ้นมาจิตหนึ่งแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กับพระนางของเราด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอ ยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะทุกคน ยังไงก็เจอกันตอนหน้าขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ